อู้แบบเผ็ดร้านไปใส่ใหญ่แล้วเค็มหมดแล้วว่ะ ชีวิตกับชีวิตกินทุกคนก็เดือดเดือด
นี่มาฟังพี่ก็ได้ มา
พอดีเด็ก เพื่อเสีย
อ๋อซ้ำพอพอต้ม ก็พอ อืมพอละ
วันนี้มีเมนูต้มไก่บ้านนะคะ ข่าตะไคร้แล้วก็ตัดที่หน้าบ้านเลย
เนาะบ่ไปเกีย ไปร้านเกียคือว่า
เปื่อยบ่เปื่อย
ไอ้คือบุญเราชอบตัง ไปคุยน้ำกัน
บอกให้หนูว่ามากกลใหม่เพิ่นอีกอยู่ มีเวลา เดี๋ยวเอามาใส่
ใส่พริกก่อน
โคกยักษ์
ยังก็
โคกยักษ์
เตรียมกูเตรียมหมอไปแล้ว เดี๋ยวว่าจะฟังแง่งกับเสีย เดี๋ยวมาปลูก
ที่ซื้อมา ตั้งไว้
คือจังเด็กไฟคือจังบึ้มบึ้มจะดอก
บ่ทันได้เอาใส่เพิ่นละผงหม้อมาค่ะ มือก็จะมือหอดเนาะ ไอ้เด็กกระเทียม เออก็มีอยู่เพิ่นว่าบ่ต้องต่อดอก
มามาแล้วแต่ว่าอันอันคนบอกของคนที่จะมาแขนใส่
ใส่ แบบว่าตำบักหุ่งนะใส่หลายที่
เดี๋ยวดิ
นี่เขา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 ใส่บ่ได้เลย ต้ม
บ่ใส่เนี่ย